สวัสดีครับ ผมออฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับ หรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป EP ที่ 169 ช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ FC ทุกคน ขอให้ FC ทุกคนจงดูแลสุขภาพ รักษาร่างกายของตัวเองให้แข็งแรง และที่สำคัญที่สุดก็คือรักษาจิตใจรักษาพฤติกรรมของตัวเอง อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับพนันออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นพนันออนไลน์ชนิดไหนก็แล้วแต่ ไม่มีคำว่าสงสาร ไม่มีคำว่าห่วงใยพวกเราทุกคน ถ้ามันได้กินเราแล้ว คุณจะเอากำไรจากมันวันละ1 บาท ถ้ามันจะไม่ให้คุณ ยังไงพวกคุณก็ไม่ได้ มี1 ล้านก็หมด1 ล้าน มี100 ล้านก็หมด100 ล้านนะครับ เพราะว่ามันเป็นพนันออนไลน์ มันเป็นเกมออนไลน์ มันต้องกินเราแบบออนไลน์อย่างแน่นอน ส่วนตัวเรานะครับทำงานเป็นชั่วโมง กว่าจะผ่านไปในแต่ละวัน เราต้องเหนื่อยนะครับ ใช้แรงกายเข้าแลก ใช้สติปัญญาเราเข้าแลกนะครับ ขอให้ทุกคนคิดถึงในจุดนี้ด้วยนะครับ วงเล็บก่อนที่จะเข้าเล่น ถ้าเป็นไปได้นะครับ เข้ามาฟังคลิปก่อน คลิปอาจจะช่วยเตือนสติพวกเรานะครับ แล้ววันนี้ผมเองก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง อยากจะมาเล่าแล้วมาแชร์ให้ทุกคนฟัง ซึ่งตัวของน้องก็มีอาชีพเป็นไรเดอร์วงเล็บคือไลน์แมนนะครับ คอยส่งอาหารส่งเอกสาร แล้วก็ขับวินด้วย แรกๆตัวของน้องเป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็ตั้งใจทำงานดีมาก แต่พอวันหนึ่งได้ไปอยู่กับพวกเพื่อนๆที่เขาเล่นพนันสล็อต แล้วตัวเองก็อยากได้เหมือนเขา สุดท้ายก็ได้เผลอใจเติมเงินเข้าไปเล่น ทีนี้พอได้กำไรก็มีภาพจำซับซ้อนแล้วก็ติดพนัน พอเล่นไปนานๆสุดท้ายก็หมดแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเขา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของไอ้หนุ่มไรเดอร์ไปพร้อมๆกันนะครับผม สวัสดีครับพี่อ๊อฟ วันนี้ผมอยากมาแชร์ประสบการณ์ติดพนัน และการเสียพนันของผมครับ ผมชื่อเสกอายุ 33 ปี ทำงานเป็นไรเดอร์วงเล็บไลแมนนะครับ และขับวินครับ ในช่วงเช้าผมจะขับวิน หลังจากนั้นผมก็วิ่งไลน์แมนจนถึงบ่าย3 โมงเย็น ต่อจากนั้นผมก็ขับวินต่อครับ โดยจะเข้าห้อง3 ทุ่มครับ รายได้ในแต่ละวัน ก็ประมาณ1,000 กว่าบาท บางวันก็ 2,000 ครับพี่อ๊อฟ ในตอนที่ผมสมัครวิ่งไรเดอร์และไลน์แมนครั้งแรก ผมเป็นคนที่ขยันมาก จนพวกพี่ๆที่เขาวิ่งด้วยกัน เอ่ยปากชมว่าขยันทำมาหากิน อ๋อลืมบอกไปครับ ผมอยู่กับแฟนครับ แฟนของผม เขาทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง เงินเดือน10,000 กว่าบาทครับ ไม่มีโอทีครับ เข้าเช้าตลอด ไม่มีลูกด้วยกันครับ ส่วนเรื่องเงินทองผมกับแฟนใช้ใครใช้มันครับ ก็คือคนละกระเป๋านะครับ แต่ถ้าใครขาดเหลืออะไรก็สามารถบอกกันได้ครับ แต่ในบางครั้งผมก็ให้เขานะครับ อย่างเช่นวันเกิด หรือเทศกาลครับ ให้เงินสดบ้าง ซื้อทองให้บ้าง และผมกับแฟนก็อยู่กินด้วยกันมาเรื่อยๆครับ พอเข้าปี 2565 ผมได้ขยับที่หากิน จากเมื่อก่อน ผมจอดในที่แห่งหนึ่ง กับพวกเพื่อนๆคนเก่า แต่งานในจุดนั้นเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว ก็ย้ายไปในที่ใหม่ ไปเจอไรเดอร์คนใหม่ๆ งานก็โอเคครับ พอได้เงินบ้าง แต่พอวิ่งไปนานๆ คนเก่าๆ และคนใหม่ๆ เริ่มรู้ ก็พากันมาจอด ทีนี้มันก็กลายเป็นการแบ่งงานกันวิ่งเลยครับ เช่นเมื่อก่อน ผมเคยได้งานในจุดนี้ 20 ตัว พอคนเริ่มเยอะก็ลดลง เหลือครึ่งต่อครึ่งครับ แบ่งๆกันไปรายได้ก็ลดลง แต่มันก็ไม่เสียหายอะไรครับ เพราะพวกผมลงทุนแค่น้ำมัน อินเทอร์เน็ตและแรงกายเท่านั้น แต่อย่างไรก็แล้วแต่มันก็แอบคิดไม่ได้ครับ เพราะมันเอาแน่เอานอนไม่ได้สำหรับงานของน้องนะครับ ถ้าวันไหนงานเยอะก็ได้เยอะ ถ้าวันไหนงานน้อยก็ต้องทำใจครับ ต้องเฝ้าจริงๆ ขี่หาจริงๆ ถึงจะได้ออเดอร์ครับ โดยรวมมันก็ยังดีอยู่ ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายครับผม จนเข้าปี 2566 นี่แหละ เศรษฐกิจเริ่มเงียบ คนใช้บริการไรเดอร์น้อยลง บางร้านก็วิ่งส่งของเอง และในแอปของผมก็มีการลดราคาค่าเที่ยวไปกันใหญ่เลย พวกเพื่อนๆก็พากันบ่นได้เงินน้อย อย่างที่จะได้จริงๆก็สิ้นเดือนครับ ก็คือเงินเดือนของพนักงานออก ถ้าสมมติกลางเดือนเงียบครับ และพวกเพื่อนๆของผมก็พากันไปสมัครเว็บพนันนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นสล็อตครับ นั่งอยู่ด้วยกัน เชียร์กันเล่น บางคนครับเติมเข้าไป 300 บาท สล็อตแตกได้มา 1,500 วันนั้นเพื่อนคนนั้นไม่วิ่งไรเดอร์เลยครับ เข้าบ้านนอน และก็มีหลายๆคนที่เล่นได้กำไรในช่วงนั้นครับ และผ่านไปได้ไม่กี่เดือน ผมก็เกิดความอยากได้กำไรเหมือนเพื่อน และก็ได้ทำการสมัครครั้งแรกเลย ผมเติมเงินเข้าไป 200 บาท ปั่นเบสละ 1 บาท ปั่นไปได้ 25 บาทก็คือ 25 ตานะครับ เข้า free spin เลย พวกเพื่อนๆก็ลุ้นช่วย จนบวกมา 200 กว่าบาท แล้วก็ได้ทำการแจ้งถอน ผมคิดในใจว่า เงินที่ได้กำไร 200 กว่าบาท หักเอาไว้เป็นค่าน้ำมันสำหรับวิ่งไรเดอร์กับขับวินด้วยครับ ที่เหลือก็เป็นค่ากินครับ มีระบบการจัดการที่ดีมากครับ และในทุกๆเช้าผมจะออกไปวิ่งวินตอนตี 5ครับ ไม่ได้เข้าเล่นสล็อต แต่พอตอนที่เลิกวิ่งวินนี่แหละครับ ก็จะเติมเงินเข้าไปเพื่อหาค่าน้ำมันก่อนนะครับ แล้วตอนแรกๆมันก็เหมือนจะแจก หรือให้เราได้ครับ ผมบวกวันละ 300 ถึง 500 บาท จนทำให้ผมติดคือต้องเล่นทุกวัน ตอนนั้นแฟนของผมก็ไม่รู้ แต่มันก็มีนะครับไรเดอร์บางคนเป็นหนี้รายวันเยอะแยะไปหมด เพราะติดสล็อตนี่แหละครับ ตัวผมก็รู้ครับ แต่จังหวะนั้นคนมันติดครับ และกำลังได้อยู่ใครห้ามก็ไม่ฟังครับ ถูกต้องครับ เราจะไปบอกให้คนที่กำลังเล่นพนันใหม่ๆเลิก ยากนะครับ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับ ยิ่งหลังๆมา งานก็ไม่ค่อยกดรับแล้วครับ ปั่นสล็อตได้เร็วกว่า ก็คือ ถ้าได้เวลาของผมแล้ว ผมก็จะไปจอดตามซอกตึก หรือมุมเก่ง ปั่นสล็อตครับ สมมติถ้าได้กำไร ก็ไลน์ไปโชว์เพื่อนๆ คนที่เล่นด้วยกันครับ มันจริงๆครับ เปิดเสียงดังๆ ตัวคูณร่วงลงมา มีเสียงแจก แตก ไปคูณกับตัวคูณ เสียงรับรางวัล super mega บางวันถึงเก็บเอาไปนอนฝันก็มีครับ และผมก็ปั่นมาเรื่อยๆ ในตอนนั้นถือว่าได้กำไรนะครับ ไม่ได้ควักทุนอะไรเลย มีระบบการจัดการที่ดี เล่นแบบมีสติ ไม่ใจร้อน หัวร้อน เอา100 200ก็พอครับ เห็นไหมครับทุกคน คนที่ติดพนันใหม่ๆ ก็จะมีความคิดแบบนี้กันทุกๆคนนะครับ ต่อเลยนะครับ จนเข้าปี 2567 นี่แหละ มันทำให้ผมรู้ซึ้ง ของคำว่าพนันออนไลน์วงเล็บสล็อตนะครับ ในเช้าวันหนึ่งหลังจากวิ่งวินเสร็จ อยากหาค่าน้ำมันเหมือนเดิม เติมเงินเข้าไปเล่น500 บาท ปั่นไปไม่เท่าไหร่ scatter ก็มา โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ ลงตรงกลางช่องเป๊ะเลย เยี่ยมเลย ตอนนั้นผมปั่น bet ละ 5 บาทด้วย ผลปรากฏว่าได้แค่ 84 บาท จากที่ผมหวังไว้ในใจ ประมาณ 500 กว่าบาทนะครับ โมโหนิดๆเหมือนกัน ไม่เป็นไร ตาหน้ามี ปั่นได้ไม่นานเข้า free spin อีก ได้ฟรี 10 รอบ รอบที่ 1 ถึงรอบที่ 7 ไม่มีอะไรเกิดขึ้น รอบที่ 8 ถึงรอบที่ 9 แตกมาได้แค่ 50 บาท ส่วนรอบที่ 10 ส่งท้ายด้วยตัวคูณเฉยๆ สรุป ผมได้ 50 กว่าบาท เริ่มโมโห bet ละ 5 บาทมันไม่จ่าย ก็ขยับปั่น bet ละ 10 บาท bet ละ 20 บาท รอบนี้หมดไวกว่าเดิม พอหมดแล้วก็ไม่ยอม เติมเงินเข้าไปใหม่อีก 500 บาท หวังจะตามเงิน 500 บาทกลับมาคืน ยิ่งปั่นมันก็ยิ่งเสียครับ แล้วก็หมดอีก ด้วยความมันบวกกับความใจร้อนที่เสียไปก่อนหน้านั้นแล้ว 1,000 มันจึงจำเป็นต้องเติมเพื่อตามทุนกลับมาครับ หลังๆมาก็เติมไปทีละ 1,000 ถึง 2,000 บาท มีขยับเบทละ 30 บาทหรือ 50 บาทด้วย มันยิ่งตอกย้ำการหมดเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกครับ และมันก็ต้องหมดจริงๆและในช่วงนั้นผมก็ยอมรับนะครับว่าเล่นหมดทุกๆวัน กำไรที่เคยได้มันมาก็เริ่มคืนแล้วครับ และที่หนักไปกว่านั้นคือ เงินที่วิ่งวินตอนเช้า อย่างเช่นผมวิ่งวินตอนเช้าได้400กว่าบาท พอสายมาก็เติมไปเล่นสล็อตจนหมด ในตอนสายๆวิ่งไลน์แมนได้เงินมา500กว่าบาท บ่ายมาก็เอามาเติมเล่นสล็อตจนหมด ทำแบบนี้ทุกๆวันครับ และในช่วงหลังๆมา หมดแล้วไม่รู้จักพอครับเริ่มใจใหญ่ สุดท้าย ก็ได้ดึงเงินเก็บของตัวเองมาเติมเล่นครับซึ่งในธนาคารกสิกรไทยมีเงินอยู่ 150,000 กว่าบาท ผมเติมเล่นทุกๆวันครับ จนสิ้นเดือนเมษายน เงินในบัญชีกสิกร หมดครับ ผมเริ่มเครียดครับเมียก็ไม่รู้และก็ได้เอาเงินสด ที่ตัวเองเก็บไว้ในยามที่จำเป็นอีก 50,000 บาท เอามาเติมเล่นครับ ในช่วงนั้นออกมาวิ่งวินอยู่ครับแต่ไม่ได้วิ่ง เล่นครับไลแมนก็ไม่ได้วิ่งครับ ทำอย่างนี้เกือบทุกๆวัน ไม่นานเงินสด 50,000 ก็หมด พอหมดแล้วก็เหมือนจะสำนึกได้หรือคิดได้ แต่พอผ่านไป 2-3 วัน ก็ได้เอาเล่มรถมอไซค์ไปจำที่เมืองไทยลิสซิ่ง ได้เงินมาเกือบ 20,000 ก็เอามาเล่นจนหมด เมื่อมีความคิดที่ไม่อยากจะเลิกนะครับ ก็ได้ไปกู้รายวัน ของพวกพี่ๆเขามาเล่น โดยรายวันที่ผมกู้เขามาจะมีอยู่4เจ้านะครับเจ้าละ 2,000 บ้างเจ้าละ 3,000 บ้าง และก็ได้ไปกู้เงินดอกร้อยละ 10ต่อเดือน ร้อยละ 10นะมีอยู่3เจ้านะครับเจ้าละ 10,000 บาท รวม 30,000 ครับรวมหนี้รายวันและดอกรายเดือนก็ 40,000 กว่าบาทครับ และหลังจากนั้นมาเลย ผมก็เริ่มชักหน้าไม่ถึงหลังครับ ให้เจ้านั้น ผัดเจ้านี้ บางเดือนก็ไม่มีเงินจ่ายดอกเขาครับหาไม่ทัน รวมถึงค่างวดของมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ และในแต่ละวัน มีแต่คนตามทวง โดยเฉพาะรายวันครับ ผมก็อายเขาครับจากคนที่ตั้งใจทำมาหากิน พอมาติดพนันมันก็เสียทุกอย่างจริงๆครับ และในเดือนธันวาคม บริษัทเมืองไทยลิสซิ่ง ก็ได้ไปตามทวงหนี้ผมถึงที่ห้องครับ โดยผมได้ค้างชำระค่างวด เป็นเวลา3 เดือนแล้วครับสุดท้ายความมันก็แตกครับคือแฟนของผมก็รู้ เขาก็ได้ถามผม และตัวผมเองก็ยอมรับสารภาพว่าติดพนันสล็อต เงินเก็บก็หมดเงินฉุกเฉินก็หมด แถมยังเป็นหนี้เขาอีก พอแฟนผมรู้เขาก็เสียใจครับด้วยความที่ว่าแฟนของผมเขารักผมมาก เขาก็เอาเงินสดของเขาก็คือเงินเก็บของตัวเองนะครับปิดหนี้เมืองไทยให้ และก็ขายทองอีก1 บาท กับเอาเงินเก็บบางส่วนมาปิดหนี้เงินดอกและเงินรายวันให้กับผม และตั้งแต่นั้นมาเลยผมก็ได้เลิก และเข้ามาติดตามช่องของพี่เลิกพนันวันต่อวัน ผมตั้งใจขับวินตั้งใจขับไลน์แมนให้เงินแฟนทุกวัน ตอนนี้ก็จะได้1 เดือนแล้วครับ ยอมรับว่าเครียด และก็เสียใจครับ เงินที่เสียไปมันก็ไม่ใช่น้อยเลยครับ ตีเป็นตัวเลขกลมๆก็น่าจะ200,000 กว่าครับมันอาจจะน้อยสำหรับใครบางคน แต่มันก็มีค่ามากสำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำอย่างผมครับ สุดท้ายนี้ผมก็จะขอเลิกพนันวันต่อวันครับ ให้เงินเมียทุกวัน จะตั้งใจ ขยันทำมาหากิน เพื่อตัวของผมและเพื่อครอบครัวของผมครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจากคนที่หลงผิดพร้อมยินดีที่จะแก้ไขตัวเองขอบคุณครับ จบลงแล้วเรื่องราวของไอ้หนุ่ม ไรเดอร์ แล้วก็ขับวินด้วย จากเมื่อก่อนเป็นคนที่ขยันนะครับ ตั้งใจทำมาหากิน แล้วก็เก็บเงินเก็บทองได้บางส่วน แต่ก็ยังว่านะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ย ถ้าเราไปคลุกคลีกับหมู่ของคนที่เล่นพนัน มันจะต้องมีโอกาสนะครับ ที่จะได้การพนัน มาอยู่กับตัวเราหรือกลับบ้านมา ตัวผมเองขับวินอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมนวนครนะก็มีอยู่หลายคนมาก จากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนดีมากนะครับ ตั้งใจทำงาน แต่พอได้เกษียณงานมาหรือลาออกจากงานมา มาอยู่ในหมู่ของคนที่เล่นพนันนะครับ อย่างเช่นปั่นสล็อตนี่แหละ เห็นเขาได้ก็อยากได้เหมือนเขา ทีนี้ก็อยากลองนะครับ แล้วก็ได้ทำการสมัคร แล้วก็ได้เติมเงินเข้าไปเล่นเรื่อยๆ ก็มีได้บ้างเสียบ้าง อย่างที่ผมเคยบอกทุกคนในคลิปก่อนๆคนไหนที่ไม่เคยรู้จักพนันออนไลน์มาก่อน คนประเภทนี้จำพวกนี้จะเสียเยอะมาก มีบ้านหมดบ้าน มีรถหมดรถ เพราะว่าอะไร เพราะเขาไม่เคยเจอเรื่องราวเหล่านี้ เขาไม่สามารถจัดการพฤติกรรมของตนเองได้ และที่สำคัญก็คือไม่รู้จักยอมแพ้ แต่ไอคนที่เล่นมานานๆเนี่ย คือพวกนี้มันสามารถจัดการพฤติกรรมของตนเองได้ มันมีเงินอยู่ใน user 500 ถ้ามันหมดมันก็หยุดเลย ทีนี้มันก็ไปยุให้คนที่ไม่เคยรู้จักพนัน แต่ณตอนนั้นเล่นพนัน ให้เล่นให้ปั่น มีหลายคนนะครับที่บ้ายอ บ้าคำยุของพวกเพื่อนๆแล้วก็โอนเงินไปเล่นจนหมดบัญชี มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบ3อย่างสำคัญที่สุดก็คือเพื่อนนะครับ ถ้าเราเห็นใครเล่น หรือมีคนอื่นมาแนะนำให้เราเล่น พยายามเดินหนีนะครับ มีอยู่หลายคนมาก เลิกพนันมาได้แล้ว1ปีหรือ2ปี ตอนนั้นพวกเพื่อนๆเนี่ยเขาได้กำไร เขาก็เรียกเฮ้ยลองหน่อยไหม100 บาท200 บาท ตัวเองในตอนนั้นเครียดด้วย ไม่เอาแล้ว แต่พอเฉียดไปเฉียดมา เอ้าเอาหน่อยก็ได้ ไปเล่นเครื่องเขานะครับ ทีนี้มันเสีย แล้วตัวเองก็เสียดายเงิน ทีนี้ก็เลยได้ฮึกเหิมนะครับ โหลดเว็บพนันไลน์พนันมาไว้ในเครื่องตัวเอง เพื่อจะตามเงินที่เสียไปในตอนนั้น100 200กลับมาคืน ปรากฏว่าเล่นเครื่องตัวเองมันได้กำไรนะครับ ทีนี้มันก็เลยเป็นภาพจำที่ซับซ้อนอย่างที่ผมย้ำเตือนทุกคนบ่อยๆ คนหวนพนันต้องระวังนะครับ นี่คือองค์ประกอบแรก ส่วนองค์ประกอบที่2ก็คือการมีเวลาว่างนี่แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด บางคนก็มีความคิดว่าพี่อ๊อฟผมไม่รู้จะเอาเวลาไปทำอะไร พี่อ๊อฟหนูก็ไม่รู้จะเอาเวลาไปทำอะไร หนูลงทุนกับเว็บพนันดีกว่าปล่อยให้เวลาทิ้งไป เห็นไหมครับทุกคนก็เพราะพวกเรามีความคิดแบบนี้ไงไม่ยอมหากิจกรรมทำ มันเลยทำให้เรามีชั่วโมงเล่นกับการพนันเยอะจนเกินไป แล้วมันก็ฝังไปอยู่ในพฤติกรรมของเราพอเล่นไปนานสุดท้ายเราก็เสียหมดบัญชีนะครับบางคนก็ไปกู้หนี้ยืมสินเขามาเล่นโดยมากมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็เล่นจนหมด แล้วก็มีหนี้สินติดตัวมาจนถึงทุกวันนี้แหละครับส่วนข้อที่3ก็คือการที่พวกเราทุกคนมีเงินอยู่ในบัญชีหรืออยู่ในแอปธนาคารของเรานี่แหละ พยายามหาคนอื่นมาจัดการเรื่องเงินนะครับอย่าพึ่งไว้ใจตัวเอง คนเล่นพนันทุกคนบนโลกใบนี้ ก่อนที่จะเข้าเล่นพนัน จะต้องเข้าดูยอดเงินในบัญชีของตัวเองก่อน สมมตินะครับ นายแดงมีเงินอยู่ในบัญชี 1,225 บาท ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับ 1,225 บาท นายแดงจะต้องโอนเงินเข้าไปเล่น225 บาท เพราะมันคือเศษ โดยความคิดของนายแดงหรือนักพนันทุกคน จะมีความคิดว่าเหมือนที่ผมพูดในคลิปคือ ฝากน้อยๆเอา100 200ก็พอ ผมพูดถูกไหม ทีนี้พอเล่นไปเล่นมาสมมติถ้าได้กำไร ก็จะถอนเลย แล้วก็เกิดความภูมิใจว่าลงทุนแค่นิดเดียวแต่ได้กำไรจากมัน ทีนี้นะครับความคิดแบบนี้มันก็จะฝังอยู่ในหัวของนายแดงหรือของนักพนันทุกๆคนไปตลอด แล้วมันจะต้องมีสักวันหนึ่ง ที่นายแดงโอนเงินเข้าไปเล่นหรือพวกเราทุกคนโอนเงินเข้าไปเล่นมันจะมีเกมบางตา อย่างเช่นสล็อตโอ้โห scatter จะมาเดี๋ยวก็เลยช่อง แล้วรางวัล mega มาก็จริงแต่แทบจะไม่ได้อะไรเลย ขาดทุนทุกครั้งแล้วเราก็ใจร้อนหัวร้อนเติมเงินเข้าไปเล่นเรื่อยๆโดยมีความคิดว่าเราจะไม่เล่นหมดบัญชีอย่างแน่นอนผมสัญญา ยังไงก็ไม่หมด แต่ที่ไหนได้ ความมันไม่เคยปราณีใคร เรื่องการยอมแพ้มันไม่เคยปราณีใคร สุดท้ายเติมไปเติมมาเงินก็เหลือ0 บาท แล้วถ้ายิ่งไปกว่านั้นไม่ยอมด้วย ก็ได้ไลน์ไปยืมคนนั้นหรือไปคุยกับคนนี้ไปโกหกเขานะครับว่าไม่มีเงินกินข้าว ทางบ้านรีบใช้เงิน พอได้เงินมาแล้ว ก็รีบโอนเงินเข้าไปเล่น ใจมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จากปั่นเบทละ 2-3 บาท ก็ขยับเป็นเบทละ 10 บาทหรือ 20 บาท เพราะอยากตามทุนที่ตัวเองเสียไปกลับคืนมาให้ไวที่สุดครับ นั่นคือเราไม่อยู่ในเกม เกมก็คือเกมชีวิตเราไปตามเกมของเว็บพนัน ยังไงเราก็หมดนะครับ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ในทุกวันนี้มีคลิปเกิดขึ้นแล้ว แล้วเรื่องราวของแต่ละคนที่เขาแชร์มา หวังว่ามันคงจะเป็นบทเรียนสอนหรือเตือนสติพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ ว่าการพนันเคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นไหม หรือไม่พวกเราที่เป็นอยู่ณตอนนี้เล่นพนันมาหลายปี เคยได้อะไรจากมันบ้าง เดี๋ยวผมตอบให้ทุกคนเลยก็คือได้หนี้สิน ได้ความเสียใจ ขาดความเป็นตัวเองและอะไรอีกหลายๆอย่าง ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราทุกคนจะต้องเลิกพนันวันต่อวัน วันนี้อาจจะดูแย่หน่อย วันพรุ่งนี้อาจจะดูหนักหน่อย แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณทำทุกวัน มันต้องได้อะไรจากการเลิกวันต่อวันแน่นอน อย่างน้อยสภาพจิตใจดีขึ้น และที่สำคัญที่สุด คุณไม่ต้องมีภาพลุ้น คุณไม่ต้องมีภาพจำ และไม่ต้องเสียเงินด้วยครับ ผมหวังว่าทุกคนคงจะเลิกได้ทุกๆคน และคงจะทำได้เหมือนกันนะครับ โอเค ผมต้องขอจบเรื่องราวของน้องไอ้หนุ่มไรเดอร์ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ